หลงรักหม้ายสาวลูกติด เปิด8ดาราชายคนดัง มีแฟนแม่หม้ายลูกติด รักไม่ลังเล แม้มีลูกแล้ว จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่หนุ่มนิรนาม แฟนใหม่ของนักแสดงสาวอุ้มลักขณาเรียกได้ว่า grand opening หวานใจคนใหม่ แม้จะไม่เคยออกมายอมรับว่ามีรักครั้งใหม่แล้ว แต่ก็ไม่ใจอ่อนเปิดหน้าชัดๆ และต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เป็นโสดมาก็สวยจึ้งเนื้อหอมสุดๆไปเลยครับ แต่ก็มีหนุ่มเข้าวินเอาชนะใจได้ และล่าสุดก็ทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียล เมื่อสาวอุ้มได้รัวภาพหวานกับฝ่ายชายลงอินสตาแกรมเป็นครั้งแรก แต่ก็ยังไม่ใจอ่อนเปิดหน้าชัดๆเหมือนเคย ให้เห็นเพียงแค่มุมข้างและด้านหลัง ซึ่งก็มีหลายคนเอ๊ะ และบอกดูคุ้นๆ แต่สาวอุ้มก็รูดซิปปากแน่น ไม่ยอมบอกว่าเป็นใคร นนกุลชานนท์นักแสดงหนุ่มหล่อหน้าตี๋ หวานใจของนางเอกสาวแอปทักษอรเรียกได้ว่าหลังเปิดตัวกันไป ก็มีภาพหวานๆน่ารักน่ารักของทั้งคู่ ออกมาให้แฟนๆที่เชียร์คู่นี้ฟินกันสุดๆไปเลยครับ แถมหนุ่มนนกุลยังเข้ากันได้ดีกับน้องปีใหม่อีกด้วยนั่นเอง คุณศรีละพีใจดี ทายาทหมื่นล้าน อาณาจักรแกรนด์โฮม หวานใจของคุณแม่สุดแซ่บนิวเคลียร์หรรษา เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วง in love โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูไปแล้ว หลังจากเปิดตัวไปเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา งานนี้ก็ทำเอาหลายคนเข้ามาแสดงความยินดีกับนิวเคลียร์กันเยอะเลยละครับ หนุ่มพีชานนท์แฟนหนุ่มรุ่นน้องนอกวงการ หวานใจของคุณแม่สุด strong แพทณปภา คุณแม่สายแซบที่คว้าหัวใจของหนุ่มพีชานนท์ได้อยู่หมัด และเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา หนุ่มพีก็ได้โพสต์รูปคุกเข่าสวมแหวนตีตาจองแพทณปภาเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ ท่ามกลางแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม หนุ่มทอเกียรติศักดิ์นักร้องหนุ่มเสียงดี หวานใจคนใหม่ของสาวกระต่ายพรรณนิภาเรียกได้ว่าเป็นนักร้องคู่จิ้นที่มีความสนิทสนมกันอย่างมาก โดยทั้งคู่มักจะมีการโพสต์แคปชั่นชวนแฟนๆให้มารับชมผลงานของกันและกัน และคอมเมนต์ชื่นชมกันและกันอยู่บ่อยๆ รวมไปถึงยังมีผลงานเพลงที่ร้องคู่กัน อีกทั้งทั้งคู่ยังมีอีโมจิคู่กันเป็นกระต่ายกับเต่าที่สื่อถึงทั้งคู่นั่นเองครับ หนุ่มหล่อมาเซอร์ หวานใจคนใหม่ของสาวไอด้าไอรดา single mom คนเก่งที่เลี้ยงดูลูกสาวสุดที่รักน้องลาลาเบลมาพักใหญ่ ก่อนจะมีรักใหม่อีกครั้งกับหนุ่มมาเซอร์สุดเท่ที่ได้เข้ามาดามหัวใจ ด้วยบุคลิกและนิสัยที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน บวกกับความเข้าใจ และดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี รวมถึงความเข้ากันได้ดี ระหว่างหนุ่มเบนกับน้องลาลาเบลทำให้หนุ่มเบนนั้นกลายเป็นหวานใจคนปัจจุบันของสาวไอด้าไปแล้วในตอนนี้ คุณแบงค์กฤชพล และคุณโบชยาดา คุณแม่ลูกหนึ่งสุด strong ที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกันในปี 2558 เรียกได้ว่าเป็นความรักที่ทำให้คุณโบมีความสุขและกลับมา happy สุดๆ กับความรักที่เข้ากันได้ดี รวมถึงคุณแบงค์เองก็เข้ากันได้ดีกับน้องอาชิ หลังจากแต่งงานกันมาได้สักพัก ทั้งคู่ก็พยายามและอยากจะมีลูกกันมากๆ แต่ด้วยวัยและอายุที่มากขึ้น ก็เลยอาจจะเป็นอุปสรรคในการปั๊มทายาทคนที่2เอาเป็นว่าเราก็เอาใจช่วยให้ทั้งคู่สมหวังกันเร็วๆนะครับ ปิดท้ายกันที่คุณก๊อตอาทิตย์นักกีฬาทีมชาติผู้กุมหัวใจของคุณบุ๋มปนัดดาที่คบหาดูใจกันมาได้สักระยะหนึ่งก่อนแอบแต่งงานกันแบบเงียบๆเรียบง่ายเพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆเพราะทั้งคู่ต่างก็มีลูกสาวเหมือนกันจึงต้องทำให้ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีปัจจุบันคุณบุ๋มและคุณก๊อตก็มีลูกชายสุดน่ารักด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าน้องอเล็กซ์นั่นเองแหละครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ